ที่คาดผมน่ารักจังเลยเจ๊มีแต่คนชมเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องหรอกเรานั่งอยู่กับใส่ลุงสองคนนี่ในบ้านเนี่ยนะ
คุณลูนซ่าบอกว่ามันคือห่านฟ้า
คุณ
มึงนี่ห่าน
อย่ากันยุงเหรอ
เออเขาบอกว่าเจน่ารักอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ไม่ใช่น่ารักเอาไปทิ้ง
นี่แหละเขาจะยิงมึงอ่ะ
คุณธนงศักดิ์ถามว่าเจ๊ต้อยจะบินไปไหนครับคาดผมอันนี้
โอ้ยแต่รู้เนาะ ไม่ต้องมาถามทั้งนั้นแหละ คนเขาจ้องกันทั้งหมดเลย
เขาจ้องเจ๊อะสิ
จ้องเนี่ยจะยิงพวกมึงแล้วหน้าตายอย่างนี้เขารู้เลยว่าไม่ใช่อ่ะ
เมื่อกี้พี่จอบอกห่านฟ้าห่านดินกินหญ้ามีพี่เขาตอบบอกห่านฟ้ากินยุง
เออ หา ห่านฟ้ากินยุง
พวกมึงเนี่ยแดกยุง
โอ้ยหนูจะไปกินยุงทำไมล่ะเจ๊
แต่ลุงเนาะ มึงเป็นใครมาพูดอย่างเงี้ย
หนูเป็นหลาน
หลานเฮ้ย โอ้ยตำรวจพูดกันหมดเลยนะจะแอบยิงพวกมึงเนี่ย
ที่คาดผมน่ารักเกินเขาอ่ะนะลุง
มัน
บ้านเราไม่ใช่อย่างนี้เลย
มันไม่เหมาะกับเขาอะที่คาดผมเหมาะกับพวกหนู
หน้าอย่างมึงว่าก็ไม่เหมาะ
เหมาะพวกหนูใส่แล้วน่ารัก
เฮ้ยพระสงฆ์ก็พูดให้เราฟังเลยสุดสุดยังไงยังไงอะ
คุณสโนบอกว่าป้าครับระวังเป็ดจิกหัวครับ
จิกหัวมึงแหละ
หุย
โอ้ยโอ้ยป้าต้อยลูกสี่บอกว่า
ตำรวจเขาฟังบ้านเราเยอะเลย
เจ๊ใส่ชุดนี้เหมือนสุ่มไก่เลย
มึงไอ้สุหมา
โอ้ย
นี่แม่คุณหนุมานน้อยบอกว่าใจเย็นๆท่านสอสังกุงไม่เคยเย็น
มึงอะเป็นใครล่ะ
ชีวิต เป็นหลานไง
สตีนเนี่ย กูรู้ตัวดีหมดในบ้านกูเป็นใครยังไงตำรวจจะมากันแล้ว
น้ามีหลานเป็นโหลเลยรู้ตัวป่ะ
เออไม่ต้องมาพูดหรอกกูไม่รู้หน้ามึงหรอก
คุณศักดิ์กระเบือยันเรือรบบอกว่าปีกนกกับปีกจมูกป้าอันไหนใหญ่กว่ากัน
หน้ามึงอะไรใหญ่ ใหญ่กว่าหมา
<laughs> โอ้ย
รู้
มาว่า
นะ
โอ้
มันเป็นชาวบ้านแล้วมันมานั่งบ้านเราอย่างนี้แล้วมันพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
แต่คุณศักดิ์กระเบือยันเรือรบบอกว่าจมูกป้าใหญ่กว่าปีกนกอีกอะ
เออมึงไม่ต้องมาสาธยายอะไรอย่างนี้หน้ามึงอะไรใหญ่
<laughs>
โอ้ยผสมพูดเราฟังหมดเลย
โห
โอ้
แต่ละคำที่พูดออกมา
เออมึงไม่ชนจริงบ้านกูเนี่ยตำรวจก็จะมากันเป็นแถวแล้วเนี่ยใส่ลง
ไม่ใช่ ถ้าเจ๊ทำจมูกหนูจะไปเผาคลินิก
มึงนี่หน้าหมาอีดับ อีดับมันหมา
หนูจะหนูจะไปเผาคลินิก
มึงอะไรเขาเขาจะยิงมึงกันหมดเลย
ได้ทำไหมจมูกบอกก่อน
แต่ดูไม่แต่งเรื่องนะ
ตกลงทำที่คลินิกหรือที่โรงพยาบาล
มา
อ่ะตอบกับมันสิ
ทำหรือเปล่าจมูกเนี่ย
ตอบ
ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้นเลยหน้ามึงอะไรเขาจะทำหน้ามึงกันนะ
นะลุง สาวๆเขาทำหรือเปล่าจมูก
เขาจะเขาจะฉีกให้ขาดหมดเลย
อ่ะถามก็จะไม่รู้
เขาไม่ตอบอ่ะ
สั่งปิดไปเลยนะ
โอ้ยแต่ดูมันเป็นใครมันมาถามบ้านเราอย่างเงี้ย
เออหนูจะเผาเผาคลินิกนี้ไม่ต้องทำให้ใครอีกเลย
นี่ไปทำคลินิกเดียวกันไหมเนี่ยพี่น้อง
มึงแหละไม่ต้องมาถามบ้านกูเลยให้ตายไปเลย
ปีกเปิดก็ไม่เก็บให้โอ้โห
ปีที่อะไรล่ะ ติดลุง ไม่ใช่มนุษย์เลยเนี่ยพี่โนดเขายิ่งคุยให้เราฟังหมดเลย
ไม่สมัยนั้นมันไม่มีเก็บปีกหรือเปล่านะลุง
ทำไมเขาทำแต่ดั้งแล้วทำไมตรงปีกไม่
ก็หน้ามึงดั้งอ่ะ แต่รู้มันไม่ใช่ชีวิตมนุษย์เลยนะ
จะเก็บให้สักนิดนึงก็ไม่ได้
ใครก็จะเจ็บมึงในหน้าหมา
เหมือนชมพู่ไปแปะเอาไว้เลยเนาะ
เดี๋ยวตำรวจมายิงมึง
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย คนเดียวของบ้านเลยนะคะที่จมูกเป็นแบบนี้เนาะนอก่นั้นเขาจมูกสวยกันหมดนะ
ใช
มึงอะ
ทำ
เดี๋ยวตายทั้งบ้าน
โอ้ย
อุ้ยแต่
โอ้โหเขาจะเอาตายเลยปากมาว่าบ้านนู้นบ้านนี้อย่างนี้อย่างนั้นน่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เจ๊จุก เจ๊จุก
ไม่ต้องไปเรียกเจ๊เราอย่างนี้หรอก
ใช่คุณบอลลูนบอกว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ทรงหยดน้ำสันเขื่อน
มึงพูดไปเถอะก็สันสันหน้ามึงแต่ว่าหน้ามึง โอ้แต่งเรื่องอย่างนี้นะ ตำรวจเขารับฟังเขาจะแอบยิงนี้นี่เลย แต่งเรื่องในบ้านคนเนี่ยพารู้เรื่องหมด